แก้บนหนังสิบหกจอสิบหกคืนนะคะเด้อเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดวันที่ อ่าบัดนี้ผู้ใดสิถวายนั่งล่ำบนไว้เด้องวันนี่จักคืนโอ้จักมือ <laughs> ล่ำยามมื้อคืนบ่ได้ดอก <laughs> อ่ะ วันนี้ล่ำถวายปู่อนันตนาคราชนะคะ ผู้ลูกบ่ท่านใดก็มียิ้ม นางล่ำเฮามันเฒ่า
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งพายังเฮา ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนาน กะบ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลำบอกแยงคารวะองค์นาคโพ ผู้ที่ครองบาดาลเสื่อมนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินผู้อินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามละคง
ขอให้องค์นาโค เปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอา เด้อคันว่าโยตองโยต้องใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวะบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญในพอนำคุณคำ
โอว่าฝ่ายสีผู้นี้วันทาพญานาคสักราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมทำองค์โอขอให้ได้กราบไหว้ถึงให้ทั่วแดนทั่วทุกแคว้นไตตั้งบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยปู
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องป่วยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนโบย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์แฟนกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเทิงคอ
โอว่าฝ่ายสีผู้นี้วันทาพญานาคสักราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
โอว่าฝ่ายสีผู้นี้วันทาพญานาค ราผู้บารมีก็ให้ ศรียาศรี ก็กราบวันทาบารมีทุก ลงนอบน้อมจอมทำองค์ขอขอให้ได้กราบไหว้ถึงให้ทั่วแดนทั่วทุกแคว้นไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยปู
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องป่วยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนโบย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์แฟนกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเทิงคอ
ค่ะผ่านไปนะคะ ลำถวายท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับลำถวายบวงสรวงปู่อนันตนาคราชเอาไปลำถวายได้ทุกสถานที่นะคะ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทั่วทิศทั่วแดนค่ะมีทุกหม่องนะคะอยู่ที่เฮา จะเสียบ่เสียนะคะแล้วก็เกิด ขึ้นกับ คนบางคนบางคนก็ เออก็คิดว่ามันบ่แม่นจังซี่แต่ว่าเฮาคิดว่ามันแม่น <laughs> เฮาก็เลยได้ <laughs> คิดว่ามันแม่นสิบหก ก็เลยได้นะคะว่างั้นก็เลยได้มาแก้บนหนังสิบหกจอสิบหกคืนนะคะเด้อเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ด
อัน
วันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสอง
แม่นอันไปพี่น้องเพิ่นเบิ่งหนังหนังกำลังกลางจอ
อ่าหมุนหมุนหมุนไป <laughs> หมุนไปพ่อเขียนบางแอ
กำลังกลางจอ
ต้องหมุนยากกันวะโอ้พ่อเขียนไปเอาหมุน เออนี่กำลังตั้งให้เบิ่งต่อหน้าต่อตานี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้คุณ
กำลังกลางจอ
เพิ่นกะ ให้ว่าผู้เพิ่นกำลังกลางจอเพิ่นก็สิได้รางวัลเด้นี่ ให้ว่าแข็งตีนแข็งมือว่าต่อไป <laughs> ตั้งแต่เมื่อคืนนี้มาแต่หอปูชีพขาวมาแต่บ้านแม่ครู่หนังดี
หนังสิบหกคืนนะครับเด้อสิบหกจอครับ
นะ หนังมวน บ่เคยเบิ่งหนังมวนเพิ่นก็ยอมเจ้าที่ยอมเพิ่นก็ยอมเด้โอ้ยเอาอีกได้เด้อว่าซั่นว่าว่าสิมา <laughs> มาอยู่
หนังหนังชุดเมื่อคืนนำมาสายอีกได้เด้อ
เออ
หมุนเวียนกัน หามาให้มันได้
อ่าปูปูเวสสุวรรณเพิ่นสิปล่อยหมดแล้วเพิ่นว่าปล่อยให้
สิบหกคืน
ให้เมืองบางบดเพิ่นมาเบิ่งค่ะเพราะว่าวัดป่าบ้านมืดนะคะเพิ่นมักหนัง ค่ะมักหนังมักหมอลองหมอลำนางรองนางลำนี่ละคัดเอามาเมื่อปูเนี่ยสีพะนางนะคะสีพะนางมีแต่ผู้งามๆเบิ่งเด้ มางาม